สวัสดีครับ ผมทนายกิติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ประเทศไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่าทั้งคนลาวและคนไทย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายของประเทศลาว บางท่านอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะงงว่าผมเป็นนักกฎหมายไทยทำไมมาพูดถึงเรื่องกฎหมายลาว มันมีอะไรน่าสนใจ ถึงพูดถึงกฎหมายของประเทศลาว ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเคยได้รับการชักชวนให้เข้าไปลงทุนหรือทำธุรกิจที่ประเทศลาว ผมก็เข้าไป เข้าไปดูบ้านเมืองของเขา เข้าไปดูประชาชนของเขา และเห็นว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากมายทีเดียว แต่ในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมาย จึงศึกษากฎหมายในการลงทุนของประเทศลาวเสียก่อน จึงได้มีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศลาว ในขณะเดียวกัน มีกระแสข่าวมาถึงผมว่านักลงทุนไทยบางส่วน ที่ไปลงทุนที่ประเทศลาวและถูกคนลาวโกง ผมก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ผมได้มีการประสานไปยังหน่วยราชการของไทยที่อยู่ในประเทศลาว ได้รับคำตอบว่า คนละคนไทยไปลงทุนที่ประเทศลาวส่วนใหญ่จะถูกโกงจริง แต่ไม่ใช่เพราะการถูกโกงโดยปกติ เป็นเพราะว่านักลงทุนคนไทยนี้น่ะไม่รู้กฎหมายของเราต่างหาก ว่าสิ่งใดห้ามไม่ห้ามอย่างไร ถ้าคุณไปทำธุรกิจที่ต้องห้ามที่ประเทศลาวแน่นอนคุณผิดกฎหมายทันที เงินที่คุณไปลงทุนเนี่ยศูนย์เลยทันที เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายของเรานะครับ เป็นธุรกิจต้องห้าม ห้ามคุณทำธุรกิจที่นี่ แต่ไม่เข้าใจแล้วก็ไปทำต่อไปทำ โดยอาจจะมี คนลาวร่วมกับเรา หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมขอบอกว่าถ้าการทำลักษณะนี้เนี่ยผิด ผิด ผิดเลย คุณต้องทำตามหลักกฎหมายของประเทศลาว ดังนั้น ผมจึงตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าผมได้รับอนุญาตนะครับ จากกระทรวงยุติธรรมของลาว ให้ผมแปลกฎหมายของลาวเป็นภาษาไทย เพราะในการที่ผมไปหาข้อมูลกฎหมายของลาวนั้น มีแต่ภาษาสากล ภาษาอังกฤษ ผมอ่านผมก็ไม่เข้าใจ ซึ่งผมเชื่อว่านักธุรกิจไทยบางส่วน ส่วนใหญ่แล้ว อ่านก็ไม่เข้าใจ เพราะการตีความการแปลจากภาษาลาวมาเป็นภาษาอังกฤษ และจากอังกฤษมาเป็นไทย มันจะมีความซับซ้อนขยายความออกไป ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับต้นฉบับ ซึ่งเป็นภาษาลาวทีเดียว ผมพยายามหากฎหมายลาวที่เป็นภาษาไทย ได้เข้าไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆ แต่เห็นว่ามันเป็นกฎหมายที่ล้าหลังหลายปีแล้ว ที่แปลเป็นไทยก็จริงหลายปีแล้ว ไม่อัปเดต ผมจึงประสานกับหน่วยราชการของไทย ไปยังกระทรวงยุติธรรมของลาว ที่ควบคุมเกี่ยวกับกฎหมาย จนกระทรวงยุติธรรมลาว อนุญาต ให้ผมแปลกฎหมายลาวเป็นภาษาไทย นี่คือหนังสืออนุญาตของกระทรวงยุติธรรมของลาว อิงตามดำรัสของนายกรัฐมนตรี อิงตามข้อตกลงของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม อิงตามคำแนะนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาที่อยู่ข้างใน อิงตามคำเห็นของท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม อิงตามหนังสือจากกระทรวงการต่างประเทศนะ เพราะว่าเราเป็นคนไทย เราจะไปติดต่ออะไรเนี่ยแน่นอน มันก็ต้องผ่านกระทรวงการต่างประเทศบ้าง อิงตามหนังสือจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสปป.ลาว นี่ ผมขอขอบคุณ สถานเอกอัครราชทูต ไทยประจำสปป.ลาว ที่เห็นความสำคัญตรงเนี้ย ถึงทำหนังสือที่ผมขอ ที่ผมขอแปลกฎหมายภาษาลาวให้เป็นภาษาไทย ส่งไปยังกระทรวงยุติธรรมลาว และ เป็นใบนี้ออกมา ใบอนุญาตให้ผมแปลได้ นะครับ ในการแปลเนี่ย มันก็มีปัญหาอีก มีปัญหายังไงอะ ภาษาลาวกับภาษาไทยเนี่ย มันฟังกันรู้เรื่องในบางคำ และ บางคำของภาษาลาว ไม่ได้เหมือน ความหมายไม่ได้เหมือนกับ ภาษาไทย ยกตัวอย่างเรื่องดิน คนลาวใช้คำว่าดิน แต่คนไทยไม่ใช่ นะครับ คนไทยว่าดินเหมือนกันแต่ความหมายแยกกัน อย่างเงี้ย แบบเนี้ย คำว่าสิทธิ์ กับสิทธิ สิทธิ์กับสิทธิ ของไทยของลาวก็มี แต่ความหมายแยกกัน สิทธิ์แบบนี้สิทธิแบบนี้ เป็นต้น หลังจากที่ว่าผมได้รับอนุญาต ให้แปลกฎหมาย ภาษาลาวที่เป็นภาษาไทยนะครับแปลกฎหมาย ภาษาลาว ให้เป็นภาษาไทย นี่ครับ หนังสือ ของกฎหมายประเทศลาว ปึกเบลอ เยอะ เยอะครับ บางคำเนี่ย ผมได้อ่าน ผมได้อ่านแล้วไปทำความเข้าใจ กับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม ของลาว ว่าความหมายมันคืออะไร ถ้าพูดถึงว่าถ้าการแปลและก็เขียนโดยที่ไม่เข้าใจความหมาย บางครั้งผมเอาไปอ่านเอง หรือ คนไทยเอาไปอ่าน ก็จะงง ก็จะผิดพลาด กฎหมายการลงทุนผิดพลาดไม่ได้ ถ้าผิดพลาดไปแล้วเนี่ย มันก็จะลำบาก นี่คือวจนานุกรมภาษาลาว ก็เหมือนกับพจนานุกรมภาษาไทยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ว่าผมเนี่ย สงสัยข้อความบางคำ ผมก็ได้ไปนั่งคุย กับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมของลาว โดย มีหนังสือตัวเนี้ยไปด้วย ผมจะเปิดเทียบเคียงกันเลยว่า ไอ้คำนี้มันคืออะไร คำว่าน้อย บ้านเราก็จะมีคำว่าน้อยเหมือนกัน น้อยอ่า บ้านเราไม่มีแต่กฎหมายของเรามีคำว่าน้อย เราก็งงไง ว่าน้อยคืออะไร น้อยคืออะไร ใช่ไหมครับ นี่แหละ มันเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าคุณอ่านกฎหมายแล้วคุณไม่เข้าใจ คุณก็จะผิดพลาดอีก ผมถึงมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า กฎหมายลาว ทำไมถึงต้องเอามาพูด ปัจจุบัน เศรษฐกิจของประเทศไทย ก็ใช่ว่ามันจะดี ก็ใช่ว่ามันจะเลว แต่ถ้าพูดถึงว่า นักธุรกิจบางท่าน นะครับมีช่องทางขยับขยาย ผมจึงขอเสนอแนะ ว่าประเทศลาว ก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจ ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า หรือมาเลเซีย หนึ่ง คุณเข้าใจกฎหมายเขาไหม สอง คุณพูด ได้เองไหม คุณฟังรู้เรื่องไหม ถ้า คุณไม่เข้าใจกฎหมาย ของประเทศนั้นๆ พูดไม่เป็น ฟังไม่ออกแน่นอนคุณก็ต้องผ่านล่าม ทีนี้คำว่าล่ามเนี่ย คุณเชื่อใจเขาได้แค่ไหน ใช่ไหมครับ เขาอาจจะแปลผิดแปลถูกก็ได้ เราไม่รู้ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาแปลแล้วเราเข้าใจผิด เขาแปลถูกแต่เราเข้าใจผิด หรือเขาแปลถูกเขาสื่อความหมายให้เราฟัง เราไม่เข้าใจเราเข้าใจแบบผิดๆ เพราะความหมายมันอาจจะต่างกัน ปัญหามันก็จะเกิด กับนักลงทุนเอง วันนี้ ผมถึงพูด เรื่องกฎหมายของเรา เพื่อให้มันเป็นช่องทางหนึ่ง ของนักธุรกิจ ของไทย ที่สนใจจะไปลงทุนที่ประเทศลาว นะครับ วันนี้ผมขอพูดแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหน้า ผมจะมาพูดถึงตอนที่สอง ทำไม กฎหมายของลาว มันต่าง กันยังไงกับประเทศไทย ขอบคุณครับ สบายดี